การเปิดตัววันนี้ของโปรเจกต์นี้หน่อยค่ะหอมกลิ่นความรัก
ครับถามใครครับถามพี่ตีครับ
ใครดี
พี่ตีก่อนเลยพี่ตี
พี่ตีเลยครับ ครับ
โอเค ก็เป็นการมางานหนังสือครั้งแรกของทีมนักแสดงของทีมของเราแล้วก็ทีมงานนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้ใช้ที่นี่มาเป็นการเปิดตัวย่อมๆนะครับ เพราะว่าตัวแฟนๆนิยายเองบวกกับแฟนๆซีรีส์เองก็จะได้มาเจอกันแล้วก็มาพบปะกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ฝากตัวซีรีส์เรื่องหอมกลิ่นความรักด้วย วันนี้ happy มากและคิดว่านักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนก็ happy ที่ได้มาเจอแฟนๆในวันนี้ครับ
จริงๆเราแค่ปล่อย trailer ไปก็คือแบบว่า feedback ดีมากเป็นยังไงบ้างคะแบบเริ่มกดดันแล้วไหมคะพี่ตี
จริงๆกดดันมาตั้งแต่วันแรกที่ทำนะครับ <laughs> ไม่มีวันไหนไม่กดดันเลย แต่ว่าก็ทำงานกันอย่างตั้งใจแล้วก็เต็มที่สุดๆทั้งทีมนักแสดงแล้วก็ทีมงาน มันก็เลยทำให้เราอย่างที่บอกไปว่าด้วยความที่เรามีจุดประสงค์เดียวกันคืออยากให้งานออกมาดีที่สุดมากๆก็เลยรู้สึกว่ายังไงหายมันก็จะหายเหนื่อยในสักวันเวลาถ้าผลงานออกไป on air อะไรเงี้ยครับ
ช่วงนี้เรียกว่าแบบว่าซีรีส์ของพี่ตีก็คือติดกันเหมือนกันเนาะ
ติดกันเหมือนกัน
ยังไงบ้าง
<laughs> มันคงเป็นช่วงไทม์ไลน์ที่ เขาเรียกว่าเหนื่อยโหดเหมือนกัน
เรียกว่าฮอตหรือเปล่าคะเรียกว่าฮอต
เรียกว่าฮอตไหมก็ไม่ขนาดนั้นครับเป็นช่วงที่แบบว่างานมันดันมาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็พยายามแบ่ง timing ให้มันถูกต้องที่สุดแล้วก็ให้เวลากับทุกเรื่องอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับโดยเฉพาะเรื่องที่เรากำลังทำอยู่ซึ่งตอนนี้อีกเรื่องนึงก็กำลังจะปิดกล้องแล้วก็น่าจะเป็น timing ที่ดีในการที่จะทำเรื่องอื่นๆต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคค่ะฝั่งของคุณกับไบร์ทเนาะเป็นการที่แบบเจอกันครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะ
ซีรีส์เรื่องนี้ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อครับผมก็ดีครับผมหมายถึงว่า ตั้งแต่วันเวิร์กช็อปแล้วแหละคือตัวเราก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนเนาะนี่เป็นครั้งไม่ใช่สิเราเจอกันครั้งแรกคือตอนไป cast
ใช่
แล้วจากนั้นเราก็มาเจอกันอีกทีตอนเวิร์กช็อปแล้วทีนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าตอนเวิร์กช็อปอ่ะ
เวิร์กช็อป
ไบร์ทถึงแม้ว่าโอเค ถ้าพูดถึงผลงานการแสดงอ่ะอาจจะไม่ได้มากเท่าผมเนาะแต่ว่าพอเราเริ่มเวิร์กช็อปอ่ะเราสัมผัสได้ถึง เขามีความตั้งใจมากเขาเปิดมากๆเวลาเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยเวลาเรามี ซีนที่ต้องเล่นด้วยกันคือไบร์ทเขาเป็นคนที่เราเล่นด้วยเรารู้สึกสบายใจเพราะว่าเขาจะไม่มีแบบเขาจะไม่มีเขาไม่กักเลยเอาง่ายๆครับผมเวลาเราเล่นเรารู้สึกเราไปด้วยกันได้ดี
ทางฝั่งไบร์ทค่ะ
ไม่ทำไม
ครับผมก็สำหรับตัวไบร์ทก็อย่างที่บอกว่านนท์แบบเราเจอกันครั้งแรกตอนที่ไป cast แล้วหลังจากนั้นก็มีการเวิร์กช็อปแล้วก็มีการไปถ่ายของ pilot ตอนแรก นนท์เป็นคนที่ทำการบ้านในเรื่องต่างๆได้หนักมากทั้งแบบตอนที่ เวิร์กช็อปหรือว่าเรื่องของการแสดงแล้วนนท์ก็ไม่เคยทำให้เราแบบว่ารู้สึกกังวลในการที่จะแสดงกับเขาเลยคือแบบว่าเขาทำให้เราสบายใจในทุกๆครั้งที่แบบว่าเราจะเข้าซีนด้วยหรือว่า บางซีนแบบยังไม่ได้เข้าด้วยกันเขาก็แบบมีการมาคุยกับเราก่อนว่าแบบเอออ่านแล้วยังเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยชอบซีนนี้แบบเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือแบบเป็นคนที่ทำงานด้วยแล้วก็สบายใจบวกกับแบบพี่ๆทีมงานทุกๆคนเนี่ยอยู่เวลาอยู่ในกองแล้วมันแบบสนุกอะไรเงี้ยครับมันเหมือนแบบพี่น้องเพื่อนทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยครับบรรยากาศในกองก็เลยสนุกเราก็เลยแบบ happy มากๆอะไรเงี้ย
ด้วยความที่เป็นแบบย้อนยุคด้วยเนาะมันจะมีความยากอะไรตรงไหนยังไงบ้างคะ
ครับผมในส่วนของตัวไบร์ทก็จะเป็นความยากก็จะเป็นเรื่องของ ภาษาเลยอย่างแรกแล้วก็ความ ทั้งภาษาทั้งเรื่องของการกระทำต่างๆเพราะว่ามัน ค่อนข้างแบบไม่เหมือนในยุคนี้เลยอะไรประมาณเนี้ยครับอาจจะแบบไม่ได้ต่างกันเยอะแต่ก็ต่างกันประมาณนึงแล้วก็เรื่องของ part ดราม่าต่างๆอะไรเงี้ยครับก็ต้องทำการบ้านหนักประมาณนี้
พี่ติเคมีเคใจคู่นี้ยังไงคะเนี่ย
ก็จริงๆตามบทมันก็แบบมีความแบบว่าโรแมนติกเรื่องราวมันโรแมนติกดราม่าอะไรเงี้ยครับยังไงเรื่องทั้ง part จริงๆอ่ะมัน part โรแมนติกแทบจะไม่เป็นห่วงเลยเพราะว่าด้วยความที่ทั้งคู่แบบว่าเวิร์กช็อปกันมาหนักมากเราก็คิดว่าทุกคนคงได้เห็นในตัว teaser ไปแล้ว และ part ดราม่าเองหรือแม้แต่ตัวนักแสดงท่านอื่นที่เราจะเข้ามาสร้างสีสันให้กับเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับเราก็คัดสรรสุดๆแล้วก็ดีใจที่ได้ทำงานกับ ทุกคนเพราะว่าทุกคนแบบมืออาชีพมากๆเวลาเราไปออกไปกองออกกองเงี้ยเรารู้สึก happy ที่เราได้กำกับนักแสดงเหล่านี้มากๆแล้วก็คิดว่านักแสดงเหล่านี้ก็ปล่อยมาเต็มที่อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ happy ในทุกๆ part ที่เราทำไม่ว่าจะโรแมนติกดราม่าหรืออะไรต่างๆทำได้หมด
แต่ละคนแล้วกันนะคะให้แบบว่าฝากตัวละครของตัวเองแล้วกันค่ะ ฝากตัวละครของตัวเองในเรื่องแต่ละคนเลย
อย่างแรกนะครับ ผมขอแก้อย่างหนึ่งภรรยาสุดที่รักของมิสเตอร์โรเบิร์ตชื่อเอื้องพึ่งนะครับ
<laughs>
ก็ขอฝากตัวละครมิสเตอร์โรเบิร์ตก็ฝากตัวละครมิสเตอร์โรเบิร์ตด้วยนะครับ เพราะว่า เหมือนที่บอกไปก็มีความโหดเหี้ยม แต่จริง ๆเขาก็มี หัวใจเป็นผู้ชายที่มีหัวใจเขาอาจจะแบบทำผิดวิธีไม่ได้ถูกต้องอยู่เสมอแต่
ค่ะ
ลึกๆแล้ว
พี่ติยาติล่าจะ spoil แล้วค่ะ
เฮ้ยโหดเหี้ยมนี่งานถนัดโหดเหี้ยมนี่งานถนัดของอาติล่าปะเนี่ย
อ๋อไม่ยัง ตอนนี้ยัง อะไรนะครับ
งานถนัดเลยใช่ป่ะเรื่องเนี้ย
ก็เห็นพี่ๆบอกว่าผมถนัดดี
<laughs>
ผมก็เลยกลัวว่ามันเป็น อะไรนะมัน
กลัวทุกคนจะเข้าใจผิดว่าทำได้เหรอ
ใช่คนเข้าใจผิดว่าทำได้จริงๆมันคือการแสดงครับผม
<laughs> อ่า
จริงแล้วเป็นคนอ่อนโยน
ใช่แล้ว
ต่อเลยค่ะ
ก็อยากฝากนะคะ ตัวละครทุกตัวแหละจริงๆ เพราะหลีรู้สึกว่าตัวละครทุกตัวมีมิติในของตัวเอง จากนิยายมาสู่ซีรีส์เนี่ย คือในนิยายเขามีชีวิตจริงกันอยู่แล้ว แล้วพอออกมาเป็นซีรีส์เนี่ย มันจะมีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีการน่าแบบให้เราลุ้นรู้สึกว่าเราอยากติดตาม ก็ฝากด้วยนะคะ เพราะทุกคนทั้งทีมงานนักแสดงตั้ง ใจกันมากๆเลยค่ะ
ค่ะก็แต่ว่าเชื่อว่าจริงๆแบบ ทุกคนอะบทบาทมันมาช่วยเติมเต็มทำให้เรื่องนี้มันออกมาสมบูรณ์ยิ่งขึ้นจริงๆก็แบบวันนี้เห็น teaser แล้วก็ยังขนลุกกันเลยอะคือดูแล้วแบบขนลุกมากแล้วยิ่งได้ฟังแบบไบร์ทพูดกลอนตรงบนเวทีแล้วเรารู้สึกแบบ เฮ้ยมันแบบมันดีกว่าใน teaser มากไปฟังจริงแล้วขนลุกมาก รู้สึกว่าเขาหลุดออกมาจาก teaser ที่เราดูเมื่อตอนกลางวันเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าวันนี้เรารู้สึกมันแบบเป็นรูปเป็นร่างขึ้นจากแบบความตั้งใจของทุกคนอะไรเงี้ยค่ะยังไงก็ต้องฝากด้วยนะคะ
ทีนี้ทางไบร์ทกับนนกุลนะคะสามารถที่จะแบบอยากให้แบบสวมบทเป็นตัวละครแล้วแบบฝากซีรีส์ได้ไหม
ยากจัง
แต่งกลอน
คุณใหญ่จัดการเลยครับ
เป็นกลอนนะต้องเป็นกลอนเลยนะคะ
เป็นกลอน
ก็ ฉันก็ ต้องเป็นฉัน ก็ ฉันขอฝาก ซีรีส์ของพวกเราด้วยชื่อเรื่องว่าหอมกลิ่นความรัก อยากให้พวกเราทุกๆคนเนี่ย ทุกๆคนที่เป็นคนผู้ชม มันยากจังเลย <laughs> ก็ฝากติดตามซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับก็ทุกคนทำเต็มที่แน่นอนครับไม่ว่าจะเป็น part ของนักแสดงหรือว่า part ของทุกคนที่ทำงานหรือว่าพี่ๆทีมงานทุกคนเรื่องของการทำ ทุกอย่างทำเพลงด้วยต่างๆด้วยอย่างที่พี่หยวนเล่าไปนะครับก็ทุกคนเต็มที่แน่นอนครับแล้วก็ได้ติดตามชมในปีนี้ครับก็ฝากให้กำลังใจพวกเราทุกคนด้วยครับ
ฝากตัวละครทุกตัวด้วยนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมได้เจอหมูโฮปเร็วๆนะครับผมตอนนี้ยังไม่เจอเลยครับ
ตัวละครลับ
นะครับผมฝากด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอย่าเพิ่งค่ะยังไม่ insert ค่ะได้เลยค่ะ
Welcome to Star Society.